สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่า Sunny Fisher ในตู้กาชา เพิ่มโอกาสได้รับ Sunny Fisher แล้วก็ Moon Catcher มือหนึ่งนะ ก็จะมาเปิดใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ ด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด หกสิบ ใบนะครับ ก็เปิด หนึ่ง ครั้งได้ สิบสอง รอบนะ และก็จะมาเปิดกาชาตู้ครบรอบ เก้า ปีด้วยนะครับผมด้วยตั๋วกาชา ครบรอบ เก้า ปีเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนะครับ ก็เปิดได้ สิบสี่ รอบนั่นเอง อ่า ก็จะมาทำภารกิจให้เสร็จเนาะในการเปิดกาชาตู้ครบรอบ เก้า ปีให้ครบ ยี่สิบ ครั้งนะครับ ผมขาดอีก สิบสี่ รอบนะครับผม ผมขาดการเปิดตู้กาชาครบรอบ เก้า ปีอีก สิบสี่ รอบนะครับ ก็จะได้กบ เก้า ดาวแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเปิดในคลิปนี้ด้วยนะครับ เออ บอกเลยว่าจะหนักจะเต็มครับ คลิปนี้มีแต่กาชากาชากาชานะครับผม โอเค มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ การเปิดตามล่าหา Sunny Fisher ดีกว่านะครับ ผมบอกเลยนะ ถ้าผมได้ผมจะปั้นเป็นร่าง Hyper Max แน่นอน เพราะว่ากบ hyper ผมในตอนเนี้ยล้นคลังเลยครับ คือ ไอ ดี สายฟรียังไม่ได้ตัว อ่า ถ้าใส่ทับมืดเลย มีแต่ตัวกันบินคือมูนออกกำลังกายอะครับ เออ ตัวกันบินล่าสุด โอ้โห เมื่อกี้คือผมนึกว่า Sunny Fisher ออกมาเลยเว้ย เป็นตัวซัลลี่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นเป็นซัลลี่ปืน shotgun นะครับ ซึ่งผม ซึ่งผมไม่ได้อยากได้นะครับ เออ <laughs> แต่ได้มาก็ดีครับ แต่ผมอยากได้ Sunny Fisher มากกว่าไง เออ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่แล้วนะ เป็นกลุ่มล่าสุดเลยนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าก็เข้าได้นะครับ ผมลิงก์กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สี่ก็อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เข้าก็เข้าได้นะครับผม แล้วก็ อ่า ถ้าเกิดว่าลิงก์มันเข้าไม่ได้ก็บอกผมได้นะ เดี๋ยวผมไปแก้ให้นะครับ ซัลลี่อีกแล้วอะเอา Sunny Fisher มาหน่อย ชื่อ Sunny Fisher เต็มหน้าผมเนี่ย เอาให้มันขึ้นหน่อย โอ้โหซัลลี่เม Mega Machine ทำไมทางเกมทำอย่างนี้กับผมอะทำไมทางเกมทำอย่างนี้กับผมอะ คือซัลลี่ ออกมาแล้วสามตัวเว้ย แต่ว่ามันไม่ใช่ Sunny Fisher มันเป็นซัลลี่ตัวอื่น ทำไมถึงไม่เอา Sunny Fisher มาให้ผม โอ้โห ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ ไอ้เจมส์รถของเล่น <laughs> ออกได้ออกดีนะครับ ตัวพวกนี้ โอเค แล้วก็ ลิงก์ Discord ผมนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นอ่า Discord ของผมเองนะครับ สามารถเข้าได้นะ สมาชิกประมาณ สามร้อย กว่าคนแล้วนะครับ <sighs> ตัวนี้ก็ซัลลี่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ Sunny Fisher เอ้ย ทางเกมมันเล่นตลกอะไรกับผมหรือเปล่าวะ ผมว่าทางเกมต้องเล่นตลกอะไรกับผมแน่ๆวะ คือมันออกซัลลี่เยอะ แล้วก็แบบได้หลายตัวนะ แต่มันไม่ใช่ซัลลี่ฟิชเชอร์อะ <laughs> อะไรเนี่ย ทางเกม อ่ะ ครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแหละนะครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วแหละ แล้วแหละสำหรับการเปิดกาชา ใน ไอ ดี สายฟรีนะครับ เพราะว่ารูบี้ผมจะเอาไว้เปิดเดือนหน้า กาชาก็เปิดเดือนนี้หมดแล้วนะครับ อืม ตั๋วกาชาก็เปิดเดือนนี้หมดแหละ ฮ่า จะไม่ได้ซัลลี่ฟิชเชอร์จริงๆเหรอวะ <laughs> ออกยากมากนะครับ ผมเปิดวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ ประมาณบ่ายสาม บ่ายสามยี่สิบกว่าๆ ตอนนี้บ่ายสามสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ เปิด เปิดเรื่อยๆก็ตอนนี้ก็ถึงบ่ายสามสามสิบเอ็ดละ ถึงตอนนี้เลยนะครับ โอเค โอ้โห ดุริยางค์ เอามาทำไมวะเนี่ย ผมมีแล้ว ผมอยากได้ซัลลี่ฟิชเชอร์ โอ้ my god เอาให้ผมหน่อยสิทางเกม ใครได้ซัลลี่ฟิชเชอร์ก็คอมเมนต์หน่อยนะ ผมอยากรู้ว่าแบบมีคนได้ไหม ในการ อ่า เปิดกาชาตู้รอบเนี้ยนะครับ มันน่าจะเป็นเพิ่มโอกาส รอบสุดท้ายหรือเปล่า นะครับ โอ้โห เอามาทำไมวะเนี่ย อยากได้ซัลลี่ฟิชเชอร์ เฮ้ย ขอหน่อย สุดท้ายแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ก็คือจบนะ ก็ไม่ได้เปิดเลยนะ ไอ้นี่เนี่ย โอ้โห เรียบร้อยอะ ไม่ออกจริงๆว่ะ หกสิบ หกสิบ ตั๋วนะครับ หกสิบ ใบอะ ตั๋ว หกสิบ ใบอะ อ่าใช่ น่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาส รอบสุดท้ายแล้วแหละนะครับ น่าจะนะ น่าจะ หรือไม่ก็อาจจะมีเพิ่มโอกาสอีก ผมว่าน่าจะไม่มีแล้วแหละ ผมว่า เพราะว่าประมาณวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เขาก็จะปิดซ่อมบำรุงฐานทัพแล้ว อืม ถ้าจะมีก็คงจะเป็นซัลลี่ฟิชเชอร์จับคู่กับบราวแบตเตอร์เบอร์สามอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้องดูเอานะครับ มาเดี๋ยวเปิดอันนี้รัวๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ใบนะครับ อันนี้ย่อยทิ้งนะครับ อันนี้ย่อยทิ้ง อันนี้ย่อยทิ้งนะครับ อันนี้ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้ง ย่อยทิ้ง <laughs> อันนี้ได้แบบได้บอลจระเข้นะนะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนดีนะครับ ย่อย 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 ย่อยทิ้งหมดนะครับผม ไอดีนี้ย่อยทิ้งหมดนะ จะเก็บแตวหุยไว้ก็ได้ครับ กับฟิชชูนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ แต่ผมแบบว่า ไอดี มัน อ่า โอเคแล้วอ่ะ ก็เลยไม่เก็บไว้ดีกว่า เอาไว้ย่อยนะครับ อันนี้เก็บไว้ได้ เอาไว้เล่นในเสด็จหลักระดับ hard ได้นะครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆโอ้โหโคตรเกลือ คือแบบเปิดสหาซันนี่ฟิชเชอร์แล้วเกลือมากอะ รอบนี้ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ ใครได้ตัวพวกนี้ก็ย่อยทิ้งได้นะครับ อ่ะมีแต่คนเนี้ยคนนี้โกแชมเปญเนี่ยคนนี้โรสแชมเปญเนี่ยก็พอได้อยู่ เอาไว้เล่นได้ในลีกล่างๆนะครับ อืม ที่เหลือย่อยทิ้ง ย่อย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 อันนี้ไม่ย่อยนะครับที่เหลือย่อยหมด อ่ะ รอบนี้ตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับเอาไว้คอมโบอันนี้ได้ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะ แบบชื่นชอบอันนี้ก็เก็บไว้ได้อันนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับ อันนี้แบบเผื่อบอกเผื่อไว้เนาะเผื่อใครแบบไม่รู้ว่าตัวไหนดีบ้างตัวไหนแบบควรจะเก็บไว้บ้างเนาะ ผมก็เลยบอกให้นะครับ ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับตัวพวกนี้ย่อยทิ้งหมดเลยนะครับ อย่าไปเก็บไว้นะ <laughs> ถ้าเก็บไว้ก็เอาไว้เป็นวัตถุดิบในการผสมเรนเจอร์ สำหรับผมผมมองว่าเอาไว้ ย่อยหาแร่ย่อยเอาแร่ม่วงดีกว่า คุ้มสุดอันนี้ก็เก็บไว้นะผมได้รถคนนี้รถแชมเปญเนี่ยสามตัวแล้วได้แล้วมั้งเนี่ย ได้เยอะมากนะครับ ตัว top top เนี่ยยังไม่เห็นนะ มูลผีจีนเก็บไว้ได้ครับเป็นตัวกันบินที่ดีอยู่ อันนี้ก็เก็บไว้ได้เอาไว้เป็นเอาไว้เป็นตัว พี หนึ่งร้อย ย่อยย่อยย่อยเก็บไว้ได้อันนี้ย่อยอันนี้ก็ย่อย เออมีแต่ตัวนี้ที่ใช้ได้นะครับ โคตรเจ็บใจอ่ะหกสิบใบเลยนะเว้ยซันนี่ฟิชเชอร์ไม่ออกอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน มาเปิดเก้าตู้เก้าปีก็เกลืออีกอ่ะอ่ะรอบนี้ย่อยทิ้งหมดเลยครับ เมอรี่อย่าไปเก็บไว้ครับ <laughs> บอกเลยว่าเมอรี่อ่ะอย่าไปเก็บไว้ โอ้ย่อยทิ้งหมดเลย รอบสุดท้ายแล้ว ย่อยย่อยอันนี้ อันนี้เก็บไว้ได้เอ้ยเอ้ยขอไปตัวนี้ครับตัวนี้เก็บไว้ได้ครับเอาไว้ buff วิ่งได้อันนี้เอาไว้ buff วิ่งได้ถือว่าแบบวิ่ง buff วิ่งเร็วอยู่อืม ที่เหลือย่อยทิ้งหมดเลย เออโอเคครับอย่างน้อยก็ ถือว่าทำภารกิจเสร็จแล้วกัน <laughs> หูเปิดกาชาเกลือมากรอบเนี้ย ซันนี่บวกแดงมาอีกแล้ว <laughs> ผมได้อีกแล้วอ่ะ โพนี่เชลเดอร์เนี่ยผมได้เยอะมาก มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมปั้นนี้โชว์เลยเฮ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูนะครับที่ผมบอกว่ากบมันจะล้นคลังแล้วกบ hyper มันจะล้นคลังแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ดูผมมีแล้วเนี่ยสี่สิบสองตัวคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกัน คือแบบนี่คือสาเหตุที่ผมอยากได้อยากจะได้ซันนี่ฟิชเชอร์ถ้าได้มาผมก็จะปั้น max เป็นร่าง hyper max อ่ะอาจจะอาจจะอัพเก็บไว้ร่างเก้าดาวเอามารีวิวแล้วก็ได้เออ เสียดายเสียดายนะครับ ดูถ้าแสงธาตุมืดผมอ่ะ มันมีแค่ตัวมูลลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ มูลออกกำลังกายอะไรเนี่ย เออ ถ้าผมจะปั้นมันก็ปั้นได้ แต่ผมไม่อยากปั้นเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับ ถ้าจะปั้นก็คงจะปั้นเอาเนี่ย เนี่ย เอาความสามารถอัพ อ่า เอาความสามารถก้าวดาวเป็นอยู่ศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวเนี่ย เอามาเล่นนะครับ เออ เอามาคอมโบกับเอเลนเยเกอร์ อืม แต่ผมไม่เอาไง ผมไม่เอา เพราะว่ามันมองแล้วมันไม่คุ้มนะครับ เอ่อ อ่ะ มา ไหนๆละก็ไหนๆละ ยัดใส่เลยแล้วกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำภารกิจเลย อัปเกรดเป็นร่างเก้าดาวก็น่าจะได้นะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันวัตถุดิบมันครบไหม แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคุณผู้ชมที่ อ่า ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ สองวันแล้วนะครับ วันที่ยี่ ยี่ ยี่เท่าไหร่นะ ยี่สิบสองกับยี่สิบสามมั้ง เออ ผมต้องขออภัยจริงๆที่ไม่ได้ลง พอดีว่าไปหาซื้ออะไรหลายๆอย่าง <laughs> พอดีว่าแบบ อ่า มันเรียกว่าเงินเดือนได้หรือเปล่าวะ มันเรียกว่าเงิน YouTube ออกนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้อ อ่า ของที่ผมอยากจะซื้อนะครับ เออ ก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิป แล้วก็มันคิดอะไรเยอะแยะครับ คอนเทนต์ YouTube นี่แหละ แล้วก็ อ่า เรื่องของ อ่า การ การหาความรู้ การหาแบบทักษะนะครับ พวก Photoshop เออ แล้วก็แบบ Photoshop และ อ่า แล้วก็ Premiere Pro เออ ผมหาความรู้เพิ่มนะครับ ให้แบบ อ่า จะเรียกว่าไงดี ให้ อ่า เพื่อให้ เพื่อให้คลิปผมมันดีขึ้นนะ เออ ให้ ให้ช่องผมมันดีมากขึ้น อ่า โอเค วัตถุดิบครบอยู่ อ่ะ ไป อัปเกรดเลยครับ เรียบร้อย ความสามารถฟื้นฟูแร่ธาตุ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วมั้ง โอเค นั่นแหละ ต้องขออภัยจริงๆ คือไปหาประสบการณ์มานั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่อะไรครับ ผมก็หานะ แล้วก็หา หามันก็หาไม่ค่อยได้ มันหาได้อยู่ มันหา แต่มันแบบ มันมีสอนน้อยนะครับ เรื่องแบบเทคนิคต่างๆนานา ในแอป Photoshop ใน เอ่อ เออ Photoshop นั่นแหละ เออ แต่ Premiere Pro อ่ะ เยอะอยู่ แต่ผมยังไม่ได้ศึกษานะครับ ผมศึกษาแค่ Photoshop ผมอยากจะทำหน้าปกคลิปให้ดี ให้มันดีขึ้นไง ไม่ใช่อะไรนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะแบบ น่าจะโอเคแล้ว ผมมองว่าผม พอจะเห็นแนวทางการทำหน้าปกเพิ่มอยู่ <laughs> เออ โอเค เรียบร้อยฮะ เออผมผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวเนี้ยโคนี่เชลเดอร์สีฟ้ามันจะเอามาลงกาชาหรือเปล่านะ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ คือมันเอาตัว <laughs> คือมันไม่มีตัว Ranger ธรรมดามาให้เราเว้ย มันแจกโคนี่เชลเดอร์สีฟ้ามาเลย มันแจกโคนี่เชลเดอร์ อ่าเป็นร่าง Ultra มาเลยอ่ะ เออ มันไม่มีร่างธรรมดาให้เรา <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมี อ่าให้ มันจะมีให้สุ่มในกาชาหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกัน หรือแม้มันจะแจกตอนไหนอีกไหม เจสสิก้าเอเจนต์แดงก็ไม่รู้ว่าจะแจกอีกหรือเปล่าเนาะ ต้อง ดูอนาคตกัน อืม อันนี้ได้อยู่นะ ความสามารถเก้าดาวอ่ะ ผม ได้หมดแล้วอ่ะ มันโอเคหมดแล้ว <laughs> ถ้าจะให้มันดีกว่านี้ผมก็ต้อง ไม่ดิถ้าจะ หาความสามารถเก้าดาวตัวอื่นก็ต้องอัปเกรดตัวอื่นไปเก้าดาวด้วย ซึ่ง ผม ผมยังไม่ได้อัพโอลิเวอร์เป็นเก้าดาวเลย <laughs> เดี๋ยวต้องรอดูอนาคตแหละ ว่าผมจะอัพเป็นเก้าดาวไหม อ้าวบอจระเข้ลืมอัปเกรด ผมกำลังหากบ Ultra อยู่นะคุณผู้ชมกำลังหากบ Ultra มาปั้นบอสจระเข้อยู่ ผมจะปั้นบอสจระเข้เป็นร่าง hyper max นะ เพราะว่าบอสจระเข้มันเก่ง เก่งกาจเลยแหละ เหลืออยู่สิบสี่ตัวนะครับกบ Ultra ผมจะหาจากไหนได้อีกไหม ถ้าจะหาก็หาได้จาก ห้องทดลอง ซึ่งมันใช้แต้มกบเยอะ ผมมีกบกี่ตัว มีน้อยมากนะครับ โอเค ไม่เอาดีกว่า ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ มัน มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไต่เพิ่มได้หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดู เดี๋ยวต้อง ต้องลองเล่นนะครับ ในด่าน stage หลักระดับ hard ก็ น่าจะไปต่อได้ โอเค เดี๋ยวเล่นเพิ่มนะครับ บอสจระเข้เดี๋ยวเจอกัน อ่ะ เอามาโชว์ไว้ก่อน ซันนี่นาไม้อยู่ไหน ซันนี่นาไม้ <laughs> เอามาโชว์เฉยๆนะครับ เอามาโชว์เฉยๆ เอ่อ อุ้ยผมก็เปิดเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เปิดเยอะมากเลยอะ <laughs> แต่เปิดเยอะแค่ไหนนะครับ สุดท้ายซันลี่ฟิเชอร์ก็ยังไม่ออกมาสักที อันนี้ผมเหลือ login อีกหนึ่งร้อยห้าสิบ เหลือ login ยี่สิบห้าครั้งเนาะ ก็จะได้ ruby เพิ่มหนึ่งร้อยห้าสิบ บี้ ก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บี้แหละนะครับ ในเดือน ในเดือนเนี้ย น่าจะได้ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย บี้นะครับ สำหรับ ไอ ดี สายฟรี เดือนหน้าก็น่าจะพร้อมเปิด กาชาเรนเจอร์ หรือไม่ก็กาชาเกียร์ รอบ collabo เนาะ โอเคก็ต้อง รอดูกันต่อไปว่าผมจะเกลือไหมนะครับ สำหรับ ไอ ดี สายฟรีกับ ไอ ดี อื่นๆนะครับ ไอ ดี หลักกับ ไอ ดี รองนั่นแหละโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมโอ้โห Sunny Fisher ออกยากมาก แสดงว่า ไอ ดี ไอ ดี อ่า ไอ ดี เกลือผมโชคดีมากๆเลยนะที่เปิด Sunny Fisher แล้วออกได้อะแล้วมันออกมาให้อะโอเคก็ถือว่าโอเคแหละครับที่มันออกใน ไอ ดี หลักให้ <laughs> แต่ก็เสียดายเหมือนกันที่ ไอ ดี รองไม่ได้สัก ไอ ดี เลยนะครับอยากจะได้มากเพราะว่า อยากจะเอามาเป็นตัวรี skill ให้กับทีมอ่ะอืมแล้วก็ปั้นเป็นร่าง Hyper Max ด้วย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่นะครับเดี๋ยวมันน่าจะมีเพิ่มโอกาส มันน่าจะมาพร้อมกับ pick up ธาตุมืดแหละเออ pick up ธาตุมืด เป็นโคตรมืดอ่ะเออนะครับหรือไม่ก็เฉพาะช่วง เออเดี๋ยวมันต้องออกมาแหละสักเดือนไหนเดือนหนึ่งเนาะอืม คิดว่าปีนี้น่าจะยังไม่ให้เราเอามาสุ่มน่าจะเป็นปีหน้า ถ้าไม่ปีหน้าก็ปีหน้าๆเลยแหละนะครับสำหรับ Sunny Fisher นะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟังคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่เมื่อ I come back นะ บ๊ายบาย